โอ้โห โอ้ยโคตร
โอ้น่ากิน
หูย
กินน้ำกันครับก็เลยสะดวก
โอ้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เอา
อ๋อ
ไว้พูดกับไว้กล้องมากะเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ พูดไปคนดูพูดกันโคตร
อ๋อ
ไปพูดไปไหมไป สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางหรือภาคเหนือเหนือเหนือนะครับก็ขอสวัสดีคนดูอีกรอบนะครับอ่ะ วันนี้อยู่กับช่อง CHAKKAWAT อีกแล้วนะแล้วก็วันนี้อยู่กับโค้ชเอก
กันแล้วนะครับ เอกลินริเฟอร์นะครับ
เอกลินนะ
ริเฟอร์นะครับ
เอกลินลิเฟอร์เนี่ยฉายาเขานะครับเอกลินลิเฟอร์นะครับสุดหล่อคนนี้นะครับ เวลาได้เข้ากล้องกับกันด้วยกันเมื่อไหร่นะครับก็จะสนุกแน่นอนคนดูก็ได้มันแน่นอนนะครับ
สนุก
แต่วันนี้ เรามีข้าวเปล่าใช่ไหม
ครับ
ข้าวเปล่าอ่ะเอาถือข้าวเปล่าไว้ก่อนไว้ตรงนั้นก่อนนะ
อันนี้เกี่ยวได้ไหมครับน้ำเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับไปก่อน มาแล้ววันนี้เราพามากิน เกาเหลานะทุกคนดูนี่ โอ้ หนูใหญ่เท่าหน้าโค้ดอะด้วย เกาเหลาอะไรโค้ด
เกาเหลา
เกาเหลา ทะเลนะครับรวมกุ้งหมึกนะครับแล้วก็ลูกชิ้นนะครับอยู่ที่นี่หมดแล้วนะทุกคนนะดูครับ คิดว่าจะกินหมดไหมล่ะฮะ แล้วโค้ดลองจูบดูดิ
ร้อน
เอาร้อนร้อนมา เสียเวลาทุกคนเนาะ มาแกะเลยนะครับ มีคนดูนะครับขอมานะว่า อยากให้ผมนะครับกินเกาเหลาข้าวเปล่านะครับ ให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะ ผมก็จะจัดตอนนี้ก็จัดแล้วนะครับเกาเหลาข้าวเปล่านะจัดให้คนดูตามที่ขอไว้นะครับ อ่ะ ขออนุญาตถอกเลยนะกันนะทุกคนนะ ว้าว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 
ท่องคาถาไหมครับ
โอ้ยโค้ด น้ำจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่ไหม โอ้เราจะถอกยังไงเนี่ย เดี๋ยวอะไรมาใส่ก่อนนะโค้ดนะ น้ำโคตรเยอะเลย มีถ้วยนะทุกคนนะ ขออนุญาตเอาน้ำใส่ถ้วยก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันเยอะจริงๆนะโค้ดเนาะ
ใช่ครับเยอะเกินไปใส่ พิเศษ
นี่นะครับ
เลยนะครับเนี่ย
ดูครับ อันนี้พิเศษนะทุกคนดู โอ้โห โอ้ยโค้ด
โอ้น่ากิน
โอ้ยน้ำล้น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 
แซ่บแน่นอนนะครับ
น้ำล้นน้ำล้น อุ้ย หูย โคตรเยอะ อ่ะ เราก็จะมีเครื่องปรุงนะทุกคนนี่ เครื่องปรุงนะครับ แต่เดี๋ยวนะเขาให้มาแค่นี้หรอ ไม่เป็นไรเนาะ มาข้าวเปล่าเราก็มีนะครับนี่นะครับเกาเหลาข้าวเปล่านะครับ แต่ว่าน้ำนี้เราจะทำยังไงทุกคน คุณจะซดไหม เอาไม่ต้องก็ได้เนาะเอาใส่ถุงด้วย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ใส่ถุงด้วยเนาะ
เดี๋ยวใส่ถุงกิน
น้ำโคตรเยอะนะคนดู เยอะจริงๆนะน้ำนะ มา ก็เดี๋ยวเราจะขอช้อนนะครับอ่ะอันนี้ถ้วยคุณโค้ชอ่ะ ถือไว้นะครับ ถ้วยนะ แล้วก็ตะเกียบนะครับคุณโค้ชอ่ะตะเกียบของคุณกับช้อนนะ แล้วก็ ของผม มา เราจะขอโคเลโคเลกันนะทุกคนนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตมนุษย์หน่อยนะทุกคนนะ แล้วคุณโค้ช อนุญาตมนุษย์หน่อยนะ ดูน้ำดิ โอ้ my god ซะ มาเดี๋ยวเราจะขอเครื่องปรุงนะทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะนี่นะ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล
ใส่ให้หมดเลย
ใส่หมดเลยทุกคน
พริกด้วย
เดี๋ยวนะ
ถอดโอ้ไม่ใช่แกะ ฉีกออกมา
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอ้ยดู อย่าให้ทุกคนมาดูนะครับทะเลนะครับ กุ้งก็เยอะนะครับหมึกก็เยอะนะตัวนี้นะ มา ไม่ให้เป็นการที่เสียเวลานะทุกคน ก่อนทุกคนจะดูคลิปนะครับก่อนที่จะเห็นพวกผมกินกันนะ ขอคนละหนึ่งใจนะทุกคนนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใช่ไหมโค้ช
ครับ
มา ช่วยคนหน่อยโค้ชขอช่วยคนหน่อยนะครับ ช่วยผมคนหน่อยดิ คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อยอะ คนละไม้คนละมือ
Okay.
คนละอือคนละอือ
คนละมือ
อ่ะ พร้อมกันนะโค้ช เรียกเจ้าที่เจ้าทางเลยนะมากินด้วยกันนะอ่ะ เจ้าที่เจ้าแดน
เจ้าป่าเจ้าเขา
กินด้วยกันเนอะอ่ะ
แซ่บๆน้ำขอซุปนะ
มาเขาบอกว่าข้าวเปล่าโค้ช เนี่ยนะเราเอาข้าวเปล่ามา นี่นะครับ ข้าวเปล่า
ตัวขึ้นมานะครับ
ข้าวเปล่า
ช้อนไว้ก่อน
เกาเหลาข้าวเปล่านะครับ อ่ะ
นิดนึงนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ ขยำขยำขยำนะ ดู นี่ลูกชิ้นนะทุกคนดู ลูกชิ้นใส่ไป
เอาไปหน่อย
อ่ะคุณโค้ช อุ้ย
อุ้ยพอดี
ตกเข้าถ้วยพอดีนะทุกคน อ่ะลูกชิ้นนะ
ชิมลูกชิ้นก่อนนะครับอันดับแรก
น้ำ แบบนี้เลย โออิชิ
โอชิหรืออิชิตันครับผม
โออิชิ ไปครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องก็ได้ แขนน้ำ อ๋อ อ่ะลูกชิ้นโอ้โห ตักเอานะครับ เกาเหลาข้าวเปล่า <coughs> ดูนี่กุ้งนะ กุ้งหมึกปูปลา อ่ะคุณโค้ชกุ้งครับ
ผมครับ
หมึกก็มีนะหมึกนะนี่ หมึกอะไรหมึกช็อตหรือเปล่านะ มาครับทุกคนมากินด้วยกันนะ
ผักครับ
บอกคนดูมากินด้วยกันนะ
มาเร็วคุณดูกินด้วยกันไหมครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะทุกคนนะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามกับ ป้อมแม่สวยนะทุกคน ใกล้ๆกับหน้าอำเภอเลยนะอยู่ ติดข้ามไปเลย อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามแบบใกล้ๆกับ อะไรนะป้อม ตำรวจ อำเภอแม่สวยนะครับ
ครับ
เราไปหาซื้อกันดูนะทุกคนอร่อยมากนะครับร้านนี้
ครับใครอยู่แม่สวยเชียงรายนะครับไปหาซื้อได้
ครับ
ที่ร้านที่คุณแม็กบอกเมื่อกี้นะครับ
ครับ เกาเหลา มีทุกอย่างแล้วกันมีข้าวต้มยำ มีหมด อะไรนะ อะไรต้มยำต้มยำต้มแซ่บใช่ไหม
ครับ
ต้มแซ่บต้มยำ
ข้าวผัด กะเพรา
คุณลองไปกินกะเพราหรือว่าอะไรนะข้าวผัดใช่ไหมอร่อยมากนะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
ร้านนั้นก็อยู่ หน้าป้อมตำรวจเหมือนกัน ข้างๆป้อมตำรวจไม่ใช่หน้า
ก็ร้านเดียวกันใช่เหรอ
ห่างนิดนึง
นะครับพี่น้อง ภาคใต้อีสาน กลางเหนือนะ หรือว่า ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวเขมรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มา ดูกุ้งนะทุกคน
ผมต้องใช้มือแกะกุ้งนะครับ
ขออนุญาตใช้มือนะ ไม่อยากจะแกะนะผมกินแบบนี้เลย กินทั้งเปลือกได้ไหมคุณ ไม่ได้มั้งเนาะ
ได้
ไม่รู้ผมโดนเด็กกินไปแล้วเมื่อกี้
แกนเลย
ไปเลย ไอ อะไร I love you หรือเปล่านะ
นะ
เอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เป็นหวัดเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
ว่าไม่เป็นไร แกนิด
ไม่ใช่ว่าเอาโควิดมาปล่อยผมนี่ไม่ได้นะคุณ ผมรู้คุณรู้ไหมว่าผมฉีดยามากี่เข็มอะ
กี่เข็ม
หนึ่งเข็ม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ สองเข็มคุณรถ
สองเข็ม ขออภัยครับที่จำ
เสียมารยาทเนาะ อ่ะ กุ้งก็มีนะหมึกก็มีนี่ มาเป็นแว่นๆเลยดู แต่ไม่มีใบโหระพาทุกคนเนาะ ถ้ามีใบโหระพาอร่อยกว่านี้นะ คนดูอยากให้กิน อะไร เมนูอะไรต่อนะครับก็เม้นได้นะ พวกผมก็จะจัดให้เลยนะแต่ของงบไม่เกิน400นะทุกคนนะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังช็อตนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเงินนะ ใช่ไหม งบไม่เกิน400นะครับ จะบอกว่าจัดกุ้งล็อตตรงล็อตเตอร์กุ้งมังกรนี่ไม่เอานะ ไม่มีงบนะครับคนดู แต่ถ้าวันไหนมีงบนะครับก็ คงจะจัดสัก 4-5 ตัวนะ ไม่ใช่กุ้งมังกรนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ ไปครับ คุณโค้ช อร่อยใช่ไหมครับ
ก็
พูดอะไรไม่ออกเลย
แซ่บนะครับ
อะไรนะ
แซ่บ
แซ่บ คนมาคุณโค้ช พอจะว่าเราไหม <laughs> จะเข้าด้วยกันนะครับ จะเข้าด้วยกันครับ ครับผม <laughs> ชวนไปกี่เข้าแล้วนะนี่เว้ย มีกำขึ้นแล้วกัน ขึ้นอย่างออกแล้ว โจกี่เข้าเดียว เจ้าตีเราอิ่มแล้วกะเจ้าตีครับอิ่มแล้วเด้ออิ่มแล้วไปอิ่มกับมากินด้วยกันเด้อ
จะอีบอกว่าใครว่าแฮมวะ
ฮะ
จะตีบอก ใครว่าแฮม
เออ จะตีว่ายากวะ อือหือ อือ อือ กุ้งครับ กินให้คนดูหน่อย ให้คนดูได้เห็นนะครับ
ผมจะใช้มือนะ
ครับผม
ไม่เอาอย่างเมื่อกี้นะเป็นหวัด โควิดหรือโคนันครับ คุณแม็กโควิดหรือโคนันครับ
อะไรนะ
โควิดหรือโคนัน
คุณนะโควิดนะครับแต่ผมมาโคนัน ไม่ใช่ยอดนักสืบนะครับ
ไม่ใช่ยอดนักสืบแต่เป็นยอดนักแล้ว นักกิน
ยอดนักแดกเอ้ย พูดดงพูดแดกไม่ได้ดิเนาะ
เลิก
ต้องพูดว่ารับประทานอาหารนะ ภัตตาคาร
ลอยแล้ว
ลอยคณา ฉายาผมนะแม็กคณานะ
ครับ
คุณอะไรนะ เอกลินริเฟอร์ป่ะ นี่ฉายาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เด็กกระเปียกคึกคะนองนะครับ
เขาก็นอนหวาดระแวง
สมัยมีร้านเกม ที่คนชอบไป เล่นเกมกันจ่ายแค่1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง10 บาทหรือ20
ร้านอะไรนะร้านอะไรออสอะไรนะ
ออส
ออสอะไร
ออส
ออสตุส ร้านออสตุสนะทุกคน
คนที่อยู่แม่สวยเชียงรายก็จะรู้นะ
ใช่ครับ สามแยกฝางนะครับตอนนี้ไม่ใช่เป็นร้านเกมนะกลายเป็นร้านปุ๋ยไปแล้วนะคน
แล้ว
นะ
ปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ยตาอินทรีนะ ไปอุดหนุนเขาได้นะ ร้านพี่ออสตุสนะ คุณโค้ชก็ชอบนะครับ ชอบพี่ออส
ถึงออสจะเป็นตุ๊ดแต่หัวใจตรงนี้ ก็ชอบเธอ
คำคมบาดตูด
ผมจะบอกรักให้คุณทุกวัน คุณจะรู้สึกดีที่ผมบอกรักทุกวัน
คุณนี่คำพูดนี่ต้มยำมากเลยนะคุณโค้ช การกระทำต้มจืดนะใช่ไหม
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเหรอ พูดไปเรื่อยนะ
ต้มละลาย
คุณดูบอกหิวข้าวแล้ว พูดกันสองคนอะ ไม่ชวนเลยนะ ดูครับทุกคนดูลูกชิ้นเลย มารยาเสียนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนนะที่มารยาเสียนะครับ กุ้งนะผมว่า ให้คนดูดูหน่อย คนละตัวนะเดี๋ยวคนละตัวนะใช่ไหม
อันนี้ตัวที่3แล้วจะแกะให้ดู
งบนี่เราไม่บอกดีกว่านะทุกคนเนาะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ แต่ให้แนะนำให้ไปกินดูนะครับร้านนี้นะอร่อยมากนะ ขนาดผมยังกินไม่หมดนะดู ให้เยอะมากนะครับ แต่ถามว่าเกาเหลาทำไม ไม่มีนมไม่มีเนื้ออย่าพูดว่า ไม่มีเนื้อเลยนะครับเกาเหลาก็ต้องมีแต่ผักใช่ไหม
ข้าวหมด
เอาข้าวหมดเราเติมดิ
เติม
จะได้ตัวโตคุณโค้ช ฮะบอกใครเนี่ยบอกใครบอกคุณโค้ชหรือว่าบอกผมเนี่ย ต้องบอกผมเลยฮะ กินนะแม้จะได้ตัวโตนะ
ไม่บอกครับบอกใจผม
บอกใจเธอ ใจใครใจเบบีใช่ไหม <laughs> ร้านนี้เขาใส่กันซาหรือเปล่าวะ ทำไมยิ้มตลอดเลย ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนนะ พวกเราเป็นบ่าวบ้านนะนี่
ใส่แล้ว เมื่อกี้ผมว่าใส่อะไร ใส่ด้วยกันหรือใส่
อะไรนะ
ใส่ด้วยกันหรือใส่
ใส่อะไรของคุณเนี่ย
ใส่กัญชาหรือใส่ ด้วยกัน
เขาบอกใส่กันยองแล้วเปล่าเนี่ย ทำไมตามเยิ้มๆอย่างนั้น ทำไมยิ้มตลอดเลยเวลากินข้าว น้ำเขาอะใช่ไหม อร่อยดีนะผมว่านะ ใช่หรือเปล่าผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย <coughs> เป็นเหมือนแบบคนญี่ปุ่นไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
ทำไม่ได้เลย เขาซดน้ำกันทำไมมันต้องดังขนาดนั้นน่ะ ใช่ไหม อะไรซดน้ำเขาดังนะเนี่ย
คนนี้บ้างครับ
ของเรานี่ทำไม่ได้เลยนะ
แต่คนนี้บ้าง
ต้องสะอึกตลอดเลยนะทุกคนเนาะ อ่ะคนมาแล้วเดี๋ยวได้ชวนกินข้าวแล้วทุกคนเนาะ เจ้าที่คงจะอิ่มไปแล้วล่ะ
หรือว่าเขาไม่กินน้ำกันครับก็เลยจะ
โอ้ ตะเกียบนี่ก็จะตกอย่างเดียวเลยเนาะ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ไอ้นี่ เจ้าของไอ้ที่เรามานั่งวันนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ที่จริงนี่ ไม่ใช่ที่เราจะมานั่งตรงนี้ใช่ไหม <laughs> เราขอเขาก่อนเนาะ
ขอแล้วนะครับ
ทุ่งนาใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ได้เลยครับทุกคนเนาะ
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ไปกันต่อครับ เริ่มจุกแล้วทุกคน กินไม่หมดไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ หลังกล้องให้คุณโค้ชกินต่อเนาะ เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วไง บรรยากาศก็ดีนะทุกคนฝนตกนะครับ วันนี้ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ ฝนมันตกตั้งแต่เช้าไง พอหยุดมาแล้วแบบ คือได้วันนี้ก็ต้องวันนี้ต้องลงคลิป ต้องถ่ายต้องลง ก็เลยแบบรอฝนหยุดก่อนนะคนเนาะ รอฝนหยุดก่อนแล้วเราก็ไปถ่ายคลิปกันอย่างเงี้ย นั่นแหละ
ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ฝนหยุดตกแล้ว
ภาคเหนือนะทุกคนภูเขาเยอะมากนะ บรรยากาศดีนะใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศดีนะ เห็นภูเขาเห็นอะไรพวกนี้เนาะเห็นทุ่งนาเขียวชอุ่มพวกนี้นะ อ่ะ คำนี้นะครับ
คำอะไรครับ
คำอาชิโนะนะฮะ ภาษาญี่ปุ่นครับคุณไม่รู้หรอกคุณโค้ช อาชิโนะ แล้วก็เขียนว่า อาตารากิมัส โออิชิ โอ้ very good very good very good
ต่อ
เขียนตลอดเลย โอ้โหไม่ไหวแล้วโค้ชกินต่อเลย ผมไม่ไหวแล้ว ยิงผมไม่ไหวแล้ว อ่ะส่งน้ำให้คุณเยอะๆกินเลยซดน้ำเลยคุณโค้ช ผมไม่ไหวแล้ว
ผมก็ไม่ไหวครับนู่นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ตากล้องยืนฉี่อยู่นู่นแล้ว
ไม่ไหวจริง ขอน้ำหน่อยมีน้ำไหม
เนี่ยน้ำ
น้ำหน่อยไม่ไหวจริง
กินด้วย
จะจามจะจาม นึงนะ โกโก้ร้านนี้ก็อร่อย นั่น ไปตรวจซะนะผมว่านะ
ตรวจโคนัน
โควิดไม่ใช่โคนันไปตรวจซะ อ่ะ คลิปวันนี้เกาเหลาวันนี้นะทุกคนก็อร่อยมากนะครับ มีทั้งกุ้ง
นั่น
เนี่ย
เนี่ย ถ้าเสร็จนี้ก็ไปตรวจเหมือนกันโคนัน
คุณนั่นแหละเอามาปล่อยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ก็นะครับ มีทั้งอะไรนะลูกชิ้น ผักนะครับ ไปตรวจเถอะเดี๋ยวนะ ปิดคลิปเราไปตรวจเถอะ ก็มี หมึกน้ำกุ้ง <coughs> ผัก อะไรอะผักงอก ใช่ไหมผักถั่วงอก แล้วก็ผักอะไรนะผักกาดขาวเหรอ นั่นแหละอร่อยมากวันนี้น้ำซุปโคตรเข้มข้นมากนะทุกคนนะ ไปลองกินกันดูนะครับข้างป้อมตำรวจนะครับ หน้าอำเภอเลยนะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่อันนี้ป้อมตำรวจนะครับอันนี้ร้านกับข้าวนะ ลองจัดกันดูนะครับ โคตรอร่อยโคตรแซ่บโคตรนัวโคตรอะไรอะ โคตรโคตรนัวนะทุกคน อ่ะ ก็วันนี้ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็อยากให้ไปทำเมนูอะไรก็ คอมเมนต์ดูนะทุกคน ผมอาจจะเลื่อยอ่านนะคอมเมนต์ว่าให้ทำเมนูอะไร ให้ไปเที่ยวหรือเปล่าเนาะคุณโค้ชเนาะอยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ วันนั้นก็ไปเที่ยวอะไรวัดแสงแก้วไหม <coughs> ไม่ได้ถ่ายนะคุณโค้ชเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ถ่ายนะ ไม่อยากถ่ายวันนั้นก็ไม่อยากถ่ายแค่แบบไปแอวเฉยๆไปทำบุญไปไหว้พระนะแต่วัดสวยมากนะ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะทุกคน
แล้วคลิปหนึ่ง ที่เรานะไปถ่ายน้ำตกสวยมากนะ
อ๋อ นั่นเหรอ ออกไปก็สะดุกกว่านั้นอ่ะแต่ฝนไง ฝนเล่นเราก่อนไง
ใช่
<coughs> ก็โดนระวังงูด้วยนะทุกคนถ้าไปเที่ยวน้ำตกขุนกรนะก็ระวังงูอะไรนะ งูเขียวหางกระดกนะครับ
เขียว
พูดไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ไป ก็ ไปติดตามคนนี้ได้นะ อะไรนะครับช่องทางติดตามอะไรบ้างโค้ชมีแล้ว YouTube Facebook
Facebook IG
โค้ชเอกลินใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อะไรเอกลินเนาะ
TikTok นะครับโค้ชเอกลิน
ไอ้ตอกเอกลิน
ครับ
<coughs> ช่องทางทุกช่องทางเอกลินหมดเลย
ครับโค้ชเอกลิน
โค้ชเอกลินหมดเลยใช่ไหมโอเคนะครับไปติดตามได้นะครับสุดรอคนนี้นะครับ
ครับ
ก็ YouTube ก็ทำเป็นแบบ cover เพลงนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
cover เพลง แล้วก็ TikTok ก็เล่นแบบยังไงอะเล่น YouTube เล่น TikTok ใช่ไหม นั่นแหละไปติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ <coughs> ฝากด้วยนะคน ฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคนอ่ะแล้วคลิปวันนี้ก็ พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีเจ้า